ตีปึ้งตึงตึงตึง
เก้าดอก
สบายดีพ่อออกแม่ออกสบายดีพ่อลุงแม่ป้าเมิดทุกคู่ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งโจบางตั้งแต่โจบางเริ่มต้นเลยเนาะกะมื้อนี้กะโจบางก็จะได้พาพ่อลุงแม่ป้าพ่อออกแม่ออกที่ฮักแพงเมิดทุกคู่ทุกคน ไปรับชมเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศพังถุงหรือว่าแจกข้าวมีการแจกข้าวแล้วเพิ่นก็มีการพังถุง พังถุงอยู่ที่วัดเนาะเป็นตอนเช้าแล้วก็โจบ้างก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศ มาเฮอพ่อลุงแม่ป้าที่ฮักแผงพ่อออกแม่ออกเมื่อทุกคู่ทุกคน มาติดตามรับชมเบิ่งโจบ้างเนาะ <coughs> โจบ้างก็มาเอาเพิ่นเอิ้นว่าแม่นเพิ่นของสาวบ้านนะเพิ่นได้เฮ็ดมาฮีตของประเพณีเนาะเพิ่นได้นับถือกันมาแบบนี้ ถ้าเจ้าบ้างเว้าผิดพลาดประการเลยขอโทษขออภัยเนาะหรือว่าพ่อออกแม่ออกท่านเลยที่ฮู้แล้วก็ฝากคอมเมนต์เจ้าบ้างว่าเออเพิ่นเฮ็ดแนวนั้นเฮ็ดแนวนั้นเนาะเพราะว่าเจ้าบ้างก็ยังมีทันได้ฮู้ปานเลยเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เพื่อมีเป็นการยาวในคลิปเนาะก็เฮ้อพ่อออกแม่ออกไปติดตามรับชมเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเลย
หมูไม่เห็นกินจ้ะ
มัน
ส้มมันกิน
มันส้มโพดนะดินี่ก็จะได้ไปพังลักถุง
ฟังเลยบ่
ยังประธานเพิ่นกระทาประธานนี่แหละเพิ่นขุดคุ้มไว้แล้วเด้
ไม่ได้ หวังนี่บ่
โดยแจกแล้วก็พังถุง
ไปไต่กันมัน
ยกถุงขาวนี่ความหมายว่าเลยประธาน
ยอมแพ้
ยอมแพ้ ยอมแพ้แล้ว
เจรจา
เด้อ
นี่ยกถึงข่าวขึ้นหรือยอมเลยยอมแพ้ไม่ยิงกันเลยบ่ยา
ยกถุงขาวบ่
ทหารก็ได้
หยุดบ่
หยุดอันนี้ก็หยุด
นี่เพิ่นได้ขุดไว้เลย
ล้างเลยบ่ล้างเลยบ่
ยัง
มาเชื่อคุ้มพี่ได้
ใส่คุ้มป้า
พี่ได้เชื่อคุ้มพี่ได้
นี่ก็อุปกรณ์เพิ่น
เออเอาปอลงโลด
มีถุงแล้วก็มีเครื่องเครื่องอยู่ของกิน
ในใช้อันนั้นไปแม่มวย ไปปอลงคุ้ม
บ่ตั้งตั้งเสือเงามันก็ได้ มีเงินบ่ยี่หัน
บ่ได้
เอาพังเงินเชื่อสิ
มีเงินบ่เออเงินสิพันบ่อยู่ในหออะนะฮะบ้านก็ไม่ได้ใช้เนาะอันนี้ก็เห็นนะพาเข้าแจก
เออจะซื้อซื้อบ้างเอาเงินนั้นมาซื้อนี้
เอาเงินมาใส่ในป้าเงินในตรงอันนะ
เอาเนี่ย ยังวะ
ดูของกินที่ตัวนี้
มีเงินมีของกิน
จับมือเราคนจับมือเราจะไปฟัง
อ่าแก้วเนี่ย
อืม
แก้ว
จับมือเราจะไปฟัง
อันนี้พาเขาแจก
โดยพระเขาแจกกันนะอานิมนต์สาธุ
พังให้เราจะไปฟัง
โดยพร้อมเครื่องแจกเมื่อได้ตัวนี้นะอาสาธุ
มาแจกอยู่วัด
เอาในถึงเด้อกบเอ้ย เดี๋ยวพาอันเฮ็ดพิธีได้กับประธานมานี่ ให้เขาเอานะบ่
หดขึ้นแล้วหดลง หดลงแล้วก็พัง
หดขึ้นหดลงเพิ่นว่า หดขึ้นแล้วก็หดลง
หดลงก็หดขึ้น
หดลงเออหดลงซะก่อนจึงหดขึ้น
หดลงก่อนอย่าหดขึ้น หดแต่ปลายลง
นึกกันเนาะ เออหดลงแล้วจึงหดขึ้น
หดแต่พี่หดแต่พี่ลงแล้วก็หดขึ้น
นี่เพิ่นจะได้ทำดีๆโพด
พี่ฮดแต่พี่พี่
โอ้ยหอมเอ้ยโฮดแต่ปลายลงลุ่มโฮดแต่ปลายลงโกก
พี่ป่ายมันหูนะป่าย
ดึงให้มันเข่งได้ทุ่งนะก็ดี
เอาเอาสิจับถุง แม่ ลงลงไปเรื่อยๆย่างไวๆ มันยังขึ้นฮอดไหว
เออนะ ขึ้นสวรรค์ไวๆเนาะ
เออจงเขา โหดแน่ เอาบ้านหนึ่งก็แล้วโทษแล้วไป
หดขึ้น
แล่นไวๆเออเออนั่นน่ะเออเออโทษกู
หมดแล้ว
เอาให้เขาบัดนี้
ตั้งพุ่นขึ้นมาเลย
ตั้งแต่เงาผุนไล่คนโหดเอาลงจะพาเอาขึ้นสูงก็ได้
เอาลงนี่แน่
เออขึ้นมายืนไปเฮิน
เออ
ลงชดช่อชพุ่น
เออ เอาลงสุดชอกมันบ่ถึง หลายคนโหด
มาแล้วเธอเดียว
หลายคนโฮดบ่
สามคนสี่คนครับ
<laughs> เออโหดหมดเออ
จับมาจับเลยแม่ พี่มาจับพี่
หลานสาว แม่มันเสือแดงแม่บรรณากระทาง
ล้างบ่
โดย
เป็นเป็นผู้ไทยมาแล้ว
โดย
ไปลอยเลยหดมาหดมาเออ แล่นไว้ติดไปเลย
<laughs>
ตายเลยฮอนโหนาคแน่นาคก็ฮอนแดดเลยบัด เอาไปเลยฮอน
หมด
ทูบดิ
ถูกไม่ได้เอา
ทูบดิ
ทูบมีบ่ป้า
ฮะไม่ได้เอาครับถูก
เนี่ยนะ
นี่ทูบ
ทูบดอกไม้เลย ทูบเก้าดอกแล้วก็ไปตีกลองให้ตึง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 
ทูบไปเอาน้ำปูซีนี่ก็ได้
นี่นี่กระบี่ใครอันนี้
นี่นี่อยู่ในนี่นี่
นี่นี่
นี่ป้า
นี่ใครอันนี้
นี่ใครไปเอาอยู่ในถาดนี่เก้าดอก
ถาดเต็มอยู่เก้าดอก
ดึงเข่งๆไปพูนอ่ะนะ
พระหาได้เพพระจะถึงพี่
ผ้าใจคันผ้าใจเทิงนี่
พระจะทางนี่
นี่ไปเอาเก้าดอกนี่ กับดอกไม้ดอกไม้ก็เก็บไว้ในคาง
เนื้อเนื้อหน้าท่านท่าน เป็นเป็นเป็นกระบอกกระโหลงอยู่จับเอาเก้าดอกโลด
เก้าดอกเก้าดอกเออ เออ เออ
เออจบเดี๋ยวจบ
จบแล้วเออ
ไปแล้วจะไปหดลงไปวัดคดวัดไปคุดแล้วจะหดลง
เออ ลมบ่คุดตื้นพูดว่าคุดห้อมพูดว่า
ไม่หอม
พอดีมันเป็นลุ่มเวิ้ง
อ่านเออจะเผาจะน้อยจะน้อยจะโยเกาดอกเออเอามาป้า
เห็นบ่
ดอกไม้ก็เก็บเอาได้พุ่นพี่เอามาเก็บอยู่นอกพี่ขอน้ำเพิ่นอยู่หั่น
นี่จะขุด
เพิ่นจะไปตีกลอง
เออบัดบัดปลุกขึ้นแล้วก็ตีตอนทึ่ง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 
ตีเป็น
ตีปึ้งตึงตึงตึง
เกาดอก
เจ้าบ้าน
เกาดอก
เต็มเลย
ว่าดอกเกาดอกถูก
เอาพูดเลย
เนาะ
เวลาฟังแล้วจัง
เล็กไฟบ้างแน่ได้บ้าง
ไม่มีเลย
เอาพี่
เด็กไทยกันอีกบ่ทันสบายจัง
คนบริสุทธิ์ยากยาจะเฮิงมีได้โรคสู้
อยากไปรุ่นเก่า <laughs> ไปสิที
เอาใต้สเทนนะก่อน
อืมไปที่นอนไปตี
สุดท้ายก็ตึง <laughs> ปิ่นหัวลงคือว่าเอาคือว่าทูบอันนี้
ทูบันทุบันบันบันโนโก
อันนี้นะ
อืมทูบันโนโก
ถ้ามันถือน้ำมันมีจะไหม
เออไปบ้านนี้
ไม่หมดแล้วบ่
โดยไปปักคุณวะ
มันก็คือแล้ว
เออได้อยู่
พิธีปักธุงเนาะตอนนี้เพิ่นก็จะได้หย่อขึ้น
ชมชมชม
ผม
เอาย่อขึ้นย่อขึ้น
ตีกองเลย
เลย
ตี
ตีเลยตีเลย
ตีกอง
โอ้ยังมีหอ
บ่ทันหอดอยู่บ่
มีเอ้ยมันไปอยู่ในเฉยได้นี้
ตี
เอานับข้างแน่ได้เหรอ
เก้าเออปักเลยอ้าวจองหางส่งเด้อก็บ่อยตะวันกันไปแล้วตะวันดินตาความแรงแห้วลั่น
ได้บ้านนี่
โคตรโอดในลุมนี่โคตรหมดนั่นตองมาโลด
เร็วบ่
เออ
เอ้ยประเกิด
อ้าวเกิดตะวันกันพาตะวันติงซา
ดีมากเลยลูกเอ้ย
แล้ว
ประเทศจีนมันค่อยเกิดถูกไป
ไปเกิดอยู่จีนกูเลยมาแล้วมั้ง
เดี๋ยวมาอยู่
เกิดอยู่เมืองจีนที่ก่อน
เป็นอาภาษาเด้อ
โอ้ยมันเก่งแท้ๆ
ภาษาจีน
กระมิงเด้อ
น้ำยานี่ บ่โฮมอยู่
ยาทาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังวะกปติดีระบอกกองนะ
นี่ก็น้ำย่านบ่
จิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถ
แล้วแล้วขนอน อาจเด้อป้า
สัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวันภวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวาทนาสี
า วันตาราย เอกายุ เตเรสเนจัง
จังวุธาปัญจานิโนสัตตาโล
ตาโลธัมมาวัฏันติ
ติอายุวันโนสุขังภาลัง
อาลังอายัญจโกทัก
ญาติบานี่
หากินนากินนาสังกัมเมสุปาริทิตาติคาลตังอิตายาสัทธานาโสอุปกัมปติโสญติธัมโม
ญาติ
จายัง
นิสสิโตเปตานาบุสาจกตาอุลาลาภลัญจาภิกขุนามาโนภาทินังตุเมปุญญังปัสสุตังอานาปะคันติ
ภิกขุนามาโน ปุญญังปัสสุตังอานาปากันติสเพสตาอเวรา
วิลาหุนตุสัพเพสตาอภยาปัสสาหุนตุสัพเพสตานิกาหุนตุสัพเพสตาสุขีอัตานัง
อภัญญา อานิ ทิ อาริหารัน
นันตุสุขีสุขี
สาธ
อ้าวเกิดชาติใหม่แล้วเอ้ยนี่เอ้ย
ุ สันฟ้าตะวันฟ้า
คุณนี่เอ้ย เออ เดี๋ยวมาเว้าเขาฟังได้เด้อกติศาสตร์ เกิดเป็นลูกเศรษฐีพุ่นนะเฮ้ย ไปขับรถอันอันนั้นมาจกน้องเฮ้อ พระเท่าเพิ่นเลยก็มีซื้อรถตักก็ได้ รถจกตักมาจกน้อง ปลาไว้ถึงบันตะแล้วนี่เพิ่นเลยเพิ่นเลยซื้อได้กับ ประกันหาเงินอยู่นี่แหละ ไปแต่บริการบอกกินเขาอีตัวนี้อีบอก เอาอีเอานี่เลย อืม สามคำ อ้าวันนี้สี่คำมันนี่ เอาสี่คำแล้วเอา กินข้าวหวานพร้อม เอา เอาได้แล้วลูกเอ้ย มงได้ลูกเอ้ย เอากินแล้ว เอาได้แล้ว
ตอนนี้ก็ได้ จบคลิปแล้วเนาะเพราะว่าตัวบ้างก็ได้ เบิ่ง คลิปภาพบรรยากาศ แต่ต้นจนจบก็ขอขอบมกขอบเจอพอออกไม่ออกที่ติดตามรับชมเบิ่งตัวบ้าง เดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปใหม่ ในครั้งต่อไปเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งอยู่ด้านลุ่มเพื่อไม่พลาดคลิปตัวบ้างคลิปดีๆจะได้ลงไปเฮ้อพอออกไม่ออกได้รับชมเบิ่งนำกันเนาะขอขอบเจอหลายๆ